พลังงาน twin flame อ่ะ เขามีมาก่อนแบบหลายพันปีมากแล้วในประเทศอินเดีย เคยเห็น เทวรูป ใช่ไหมคะ เทวรูปที่เขามี จะมีสอง counterpart มีชายหญิงเป็นคู่สามีภรรยาเสมอ ใช่ไหมคะ นั่นแหละคือ พลังงาน twin flame ที่ให้เราแบบ embody พฤติกรรมสภาวะทุกสภาวะของมนุษย์ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าสภาวะเนี่ย มีสภาวะอะไรบ้าง รักโลภโกรธหลงทำลายอัตตา ความมั่งคั่ง ความสำเร็จนะคะ สภาวะแต่ละสภาวะเขาจะมี counterpart ของเขา มี duality มี ฝั่งสองฝั่งคู่ขนาน นะคะ แต่สภาวะที่เป็น divine ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด หรือสภาวะของ twin flame นั่นก็คืออ่าพระศิวะ